สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ เย็นวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 นะครับ มื้อนี้กลับเข้ามาบ้านไวแน่พี่น้องนะครับ เวลาตอนนี้จะ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ มื้อนี้บ่ได้แวะตลาดท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม จะพาไปฟังนำกันนะครับ เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยนะครับ ลูกสาวเจ๊ลอตเตอรี่น้องทรายนะ เพราะว่าน้องทรายเพิ่นจะกลับแล้ว พรุ่งนี้จะกลับเมืองเลย จังไปชมไปฟังนำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ เพิ่นก็เพิ่งเข้ามาบ้านพี่น้องนะครับ แดดท่านผู้ชม วันนี้แดดนะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวัน เอานะครับ บ่าวเฒ่าสาธุบุญเด้อพี่น้องเด้อ กับ FC นะครับ แฟนคลับทั้งช่องที่ได้ร่วมกับบ่าวเฒ่าแม่หมูนะครับ ถวายน้ำนะครับ บ่าวเฒ่าจะเดินทางไปถวายวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นะครับผม วัดครูบาวัดป่านะครับ จะถวายปู่อยู่ป่าช้านำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 10 แพ็ค แล้วก็ครูบาวัดป่า 30 แพ็คนะครับ ไปถวายไว้ที่วัดครูบาวัดป่า สาธุบุญนำพี่น้องนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรือง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เงินทองหลั่งไหลมาดังสายน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับ จะนำไปถวาย เอา บ่ได้แวะตลาดพี่น้องมื้อนี้นะ เพราะว่าเจ๊ลอตเตอรี่น้องทรายเพิ่นว่า มีเมนูอยู่พี่น้อง เพิ่นว่ามีเมนูอยู่ บ่ต้องแวะซื้อเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> จังไปฟังนำกัน เพิ่นได้เมนูหยัง เพิ่นบ่ให้แวะตลาด นี่ เพิ่นก็จะเดินทางกลับพรุ่งนี้นะครับ มาฟังนำกันนะครับ เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยนะครับ
อ๋อ เปลี่ยน
สวัสดีน้องทราย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวไหนวันนี้
วัดหายโศก
อ๋อ พาเจ๊กับตะวินไปเที่ยว ไปทำบุญ
เจ๊ไป
เจ๊ก็ไป <laughs> เอ้า วันนี้มีเมนูอะไรแล้ววันนี้
มีปลา ปลานึ่งซีอิ๊วค่ะ
ปลานึ่งซีอิ๊ว ปลาจาระเม็ดพี่น้อง
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่พี่น้อง บ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่ง ตัวใหญ่อีหลี
เบิ่งบ่
ไปดูหน่อยก็ได้ท่านผู้ชม เมนูตอนเย็น น้องทรายว่า เอา มาเบิ่งก่อน เพิ่นว่าเบิ่งเมนูก่อนตอนเย็น <laughs> วันนี้ปลาพี่น้อง บ่าวเฒ่าบ่ได้แวะตลาด ปลา
มันบ่ค่อยมี
ไม่เป็นไรน้องทราย ไม่ต้องจับมาก็ได้น้องทราย เอาวางไว้เลยก็ได้
แถวเรามันไม่ค่อยมีใหญ่
ตัวใหญ่ ปลาจาระเม็ดตัวใหญ่ท่านผู้ชม จะทำเมนูอะไรนะน้องทราย
ปลานึ่งซีอิ๊วค่ะ
ปลานึ่งซีอิ๊ว <laughs> เอานี่ละพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้แวะตลาด
กินปลา
วันนี้เมนูปลา โอ้ปลาตัวใหญ่เลยน้องสาย
ค่ะ
บอยฟิชชิ่งนะ
ไป fishing มา
<laughs> เอาพี่น้องนะครับน้องไส้มากับวันไหนนะน้องไส้
อ่ะพรุ่งนี้ค่ะ
น้องไส้กับพรุ่งนี้
20
24กับเช้าวันที่24เอาพี่น้อง เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยงวดเขาก็มีได้พี่น้องเด้องวดไม่เข้าก็มี
ช่วงงวดเฉียด
งวดที่แล้วนี่เฉียด มีทั้ง61 63 62 26บ่มี
หายไป
เอาไหมงวดนี้เอาให้น้องไส้เขียนให้ไหมนะพี่น้องถ้ามักถ้าชอบก็เฮากระจังไปหา หยิบจับลอตเตอรี่แต่ว่าบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนงวดนี้จะเดินดีบ่ แอบ น้องไส้มาให้น้องไส้เขียนให้เลยนะครับจากเมืองเลย
เลขกระแส
จากเมืองเลยก่อนน้องไส้เขียนเลย เขียนเลยก็ได้
เขียนข้างบนเลย
เขียนตรงนี้จากเมืองเลยก็ได้ตรงนี้
เลขดังก่อนนะคะ
แม่น ท่านผู้ชมลูกค้าเข้าร้าน <laughs> เลขดังนะครับ 031527
นี่ดังของเมืองเลยนะคะ นี่ค่ะ
เอามีตัวเน้นบ่น้องไส้
มี3ตัวด้วยนะ
มี3ตัวด้วยเอาใส่ทั้งนี้ก็ได้น้องไส้
ตรงไหนคะ
ใส่ทั้งนี้ก็ได้เอา
เนาะ ตัวนี้ดังมาก ลอตเตอรี่ไม่มีขาย
ลอตเตอรี่ไม่มีขาย
ตัวแดง
เอาตัวเน้นให้ FC พนำน้องไส้
ที่เน้นนะคะ มีตัวนี้นะ เขียนใต้ให้ก่อน แล้วก็รักตัวนี้ สองตัวนี้คนซื้อดี
คนหาลอตเตอรี่อะไร
แมนค่ะ10นี้เลขได้ขายหนูขายหมดตั้งแต่วันแรกเลย
วันแรกที่ลอตเตอรี่มา
ใช่ค่ะ10
1001เนี่ย
1028อะไรอย่างเงี้ย้
โอ
แต่คนก็ตามดีเนี่ย บางคนก็ว่าศูนย์มา
พูดกันว่าศูนย์มา
ศูนย์มาหลักล่าง
นะครับท่านผู้ชม นะครับ จากเมืองเลยได้พี่น้องเด้อนะครับ1 สิงหาคม 2568 เป็นแนวทางพี่น้อง นะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนนะครับรอบนั้นงวดนั้นน้องไส้มากกับเขาเด้
85
น้องไส้มา
จำได้อยู่สงกรานต์เนาะ
ก่อนเนี่ย
ก่อนไหนก่อนที่หนูมาอีกรอบหนึ่ง
น้องชายมานี่เขียนให้เข้านะพี่น้องเอา
ตัดหญ้าน่ะเหรอ
หางวดนี้ได้พี่น้องเด้อนะครับเลขดังจากเมืองเลยเลขดัง 0315276589นะครับถ้าตัวเน้นน้องไส้ว่านะครับ03กับ89นะครับเลขกระแส 1022388297นะครับงวดนี้น้องไส้ว่า3ตัวนี่ค้นหาดีก็คือ728นะครับแล้วก็82กับ10 10กับ2882นี่น้องไส้ว่าหมดตั้งแต่ได้ลอตเตอรี่มา
ใช่ค่ะ
นะครับค้นหาดีพี่น้องนะครับเป็น ที่ค้นหาลอตเตอรี่หลายนะครับเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลย3ตัวนี้728ค้นหาหลายบอน้องไส้
ใช่ค่ะจะไปซื้อที่วังตะปุงมาขายก็ไม่มี
บ่มีลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
ไม่มีหลัก728เลย
บ่มี
แต่2882ก็มีอยู่แต่มันไม่ได้หลัก
พอมีอยู่ บ่ได้ลักลอย
นี้ คนซื้อตัวนี้น่ะเยอะ
ลอตเตอรี่พี่น้องเอานะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยนะครับเป็นตัวเลขที่เพิ่นหาลอตเตอรี่กันหลายนะครับงวดเข้าก็มีพี่น้อง งวดไม่เข้าก็มี หางวดนี้หาได้โชค
งวดเฉียด
ถ้ามักก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่แล้วพี่น้องเด้อนะครับเลขดัง 0315276589นะครับ03กับ89ตัวเน้น เลขกระแส 1022388297นะครับตัวที่เพิ่นหากันหลายคือ10กับ82นะครับ3ตัว728แคปหน้าจอพี่น้อง หาได้โชคนะน้องไส้เนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้ว
ใช่ค่ะ
ธรรมดาก็จะให้เจลอตเตอรี่พี่น้องเพิ่นโทรหาน้องไส้ เพราะว่าจะถามมาจากเมืองเลย
ตัวใด
นะครับ ข้าเจ้าเด่นข้าเจ้า หาตัวใดกันหลาย
แม่น
มื้อนี้กลับมาไว้เนี่ยท่านผู้ชมธรรมดาจะกลับคำ
กำลังขุดปลาแล้ว
เชฟบอยกำลังทำเมนูแล้ว
กำลังเตรียมเนื้อค่ะ
นึ่งอะไรนะน้องสาย
ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วค่ะ
ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊ว
กับน้ำจิ้ม
นะครับ โอ้มื้อนี้
ซีฟู้ด
แดดเนาะน้องไส้ ไปข้างนอกแดดบ่
เห็ดตะแลก คึม
คึมบ่
ฝนรินก็มันมี
ลิ้นอยู่ติ
มันบ่แดดแบบบ้าน
เอามาบ้านเฮาคือแดดแท้
เบิ่งเฮือนมันจนออกหมด อยู่ทางอุ่นนั่นครึ้ม
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ไม่มีแดดเลย
เอาให้น้องไส้จับให้อีกรอบ
ค่ะ
จับไปทางนี้ก็ได้น้องไส้
แบบนี้นะ
เอานะครับ จากเมืองเลยได้อพี่น้องเด้อ 1 สิงหาคม 2568 แคปหน้าจอพี่น้องนะครับ เลขดังเลขกระแสนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม เลขดัง 05 1 03 15 27 65 89 เน้นที่ 03 กับ 89 นะครับ เลขกระแส 10 22 38 82 97 นะครับ 10 กับ 82 ตัวเน้นนะครับ ตัวที่หากันเยอะคือ 728 งวดนี้ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ หาได้โชคนำน้องไส้ ถ้าน้องไส้มาเข่าดิพี่น้อง ถ้าน้องไส้มานี่เข่า แต่ก่อนนี่เข่า โอ้ เข่าติดต่อกัน แต่ว่าช่วงหลังมากก็มีงวดเข่างวดบ่เข่า
ค่ะ
เอานะครับ ขอบคุณน้องทรายนะพี่น้อง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องทราย
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน ให้โชคให้หมานนะน้องทรายเนาะ
หมานๆ นะคะ
หมานๆ พูดนะ
ได้รางวัลที่ 1 อยู่ตลาดนะ ออแตกแล้วเด้
บ่ เอาแผงน้องทรายคือว่าเขาถูก
ขอวันที่ 2
งวด
แล้วอันแม่ค้าในตลาดเขาก็ถูกรางวัลที่ 1
แต่ว่าแผงของเจ๊ลอตเตอรี่ถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 มาแล้ว บ่าวเฒ่าได้จับมาแล้ว เหลือแต่รอ
รอรางวัลที่ 1
รอรางวัลที่ 1 พี่น้อง เอานะครับท่านผู้ชมพู้นนะ เชฟบอยก็กำลัง พู้นนะพี่น้อง เชฟบอยกำลังอาจจะทำเมนูปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วนะครับผม เอาจังพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม ให้โชคให้หมานนะครับ พ้อกันตอนค่ำตอนแลงพี่น้อง